ย่าสวัสดีค่ะ
จ้า
จ้าย่ามื้อนี้เหมือนเดิมค่ะ มาตาม ฮานอยฝากตอน เอฟ ซี ค่ะย่า
เออเมื่อวานเข้าอยู่แต่
เมื่อวานนี้อั่นแม่พาโชคบ่ว่างไปทำธุระอยู่ในเมืองอุดรเขามาฮอดบ้านค่ำก็เลยบ่ได้โทรเอานำย่าเสียดายค่ะ
อืมบ่บ่เป็นหยังย่าอันไอ้เขาเจ้าอันโทรมาทางไลน์ย่าก็เลยบอกไป
ค่ะ
อืมเพิ่นเพิ่นได้อยู่
ค่ะอืม
มันเข้ามันเข้าสองเวลา
ค่ะ
มันเก้าอิหยังเก้าเก้าแปดบ่เก้าแปดกับหยัง
ค่ะ อืมเสียดายเนาะค่ะย่า
เป็นหยังดอกเขาบ่เซาขายดอก
<laughs> เขาบ่เซาขายดอกแม่นอยู่ดอกย่าค่ะ แล้วมื้อนี้เป็นจั่งใดค่ะ
อ้าวมื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็แนวทางคือเก่าก็คือสามตัวมื้อนี้มักไอ้สี่สี่เจ็ด
ค่ะ สี่สี่เจ็ด
แล้วก็เจ็ดโอ้ไอ้สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์ ค่ะ
สามแปดสามไอ้ตัวเด่นสามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่ง
กับสี่เจ็ดศูนย์
เด่นไปที่สี่เจ็ดศูนย์กับสามแปดหนึ่งบ่ยา
แม่น
อ๋อค่ะ
บัดบัดนี้ตัวเด่นตัวเด็ดก็คือสี่สี่มื้อนี้เลขมันสิมาสี่สี่
อ๋อสองตัวบ่คะยา
มาสี่สี่ เออ
สองตัวสี่สี่เนาะค่ะ
จ้ากับไอ้สามสองเอ้ยสามสามหนึ่งหนึ่งสามแล้วก็สี่เอ้ยไอ้ไอ้เจ็ดศูนย์
ค่ะ
แต่ว่าตัวรองนี่ก็คือเก้าห้า
เก้าห้า
สิบแปด
หนึ่งแปด
แล้วก็แปดสาม
แปดสาม
แล้วก็เจ็ดสี่ตอนนี้ตัวรองเฮ็ดก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังก็แล้วแต่แต่ว่าตัวมักยาก็คือสี่สี่สามหนึ่งหนึ่งสาม
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เจ็ดศูนย์
ค่ะ
แต่ว่ามากหลายสามหนึ่งหนึ่งสามเนี่ยนี่
มากหลายก็คือสามหนึ่งหนึ่งสามแม่นบ่ค่ะ
จ้ามื้อนี้ก็ค่าแต่อันลุกตั้งแต่เช้าย้ายไอ้หม้องอันแม่ตะเคียนนะแบบว่าไอ้มันมีแต่อิหยังอันน้ำขังมันยุงมันหลายย่าก็เลยมาเฮ็ดความสะอาดที่นี่ตั้งแต่เช้าเจ็บแอวหมดแล้วโอ้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
มีแต่แนวหนักๆ
ว่าอันย้ายย้ายขอนย่าไปอยู่ทางใดล่ะบาดนี้ค่ะย่า
บ่นี่เอาไว้เลาะไอ้ซิมเลาะโบสถ์นี่ล่ะใหญ่อัน
อ๋อ
พญานาคขึ้นมาทางเทิงนะเพราะว่ามันมองหันมันหกมันอันนั้นโพดเอาไปแออัดนะ
ค่ะ
ก็เลยยกยกมาทางเทิงแน่พอให้กระเจ้ามาได้จุดธูปจุดเทียนแน่ขอพรขอหยังเนาะ
ค่ะ
เอาไปเสื่องไว้จังซั่นมันก็บ่แม่นมันก็ต้องยกมาไว้มองโล่งมองอันนี้แน่
ค่ะ อันฝนตกมันมันตรงนั้นมันมันอยากต่ำเนาะย่าน้ำมันก็เลยอยากโหงแหน่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะ
ย่าก็เลยบอกกันตอนเฮ็ดนั่นย่าว่าโอ้ยมันต่ำโพดเฮ็ดมันละมาลาดพื้นลาดหยังมันก็มันต้องยามแล้งมันก็ดีอยู่แต่ว่ายามฝนตกมาน้ำมันก็ขังเนาะมันก็ไหลมามันขัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วบ่ได้อันเอาขี้ดินใส่ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดถาวรเนาะถ้าไผภาคหน้าเราก็รื้อออกเฮ็ดใหม่ได้มันเป็นไม้
ค่ะ ค่ะ
มันบ่แม่นเหล็กอยู่ดีมีแรงพูนขี้ดินขึ้น
ค่ะ อยู่ดีมีแรง
ก็
เอฟ ซี เพิ่นโชคเพิ่นหมานก็ขออนุโมทนาบุญนำ เอฟ ซี ก็สิบ่พอได้ถมอยู่บ่ย่า
ยังว่าเมื่อวานมื้อก่อนมันบ่เข้าสองมื้อมันบ่เข้าทีนี้ก็บ่มีผู้ใดโอนมาให้พ่อบาทดอกกำลังมีเมื่อวานสองคนคนละร้อยได้สองร้อยเมื่อวานเออ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมย่าก็เลยว่าขอขอบคุณที่เขาอนุโมทนามาคนละร้อย
ก็ยัง ค่ะ
บัดนี้คันว่าเลข ฮานอยเข้ามื้อนี้ก็ย่าก็ขออนุโมทนาบุญนำย่าเด้อเพราะว่าย่ากำลังสะสมปีไอ้พวกสร้างก็มามาฮอดมื้อนี้มามาบ่ทันฮอดอยู่
อ๋อค่ะ
โทรมาบอกแล้วพวกเฮ็ดกุฏินะ
ค่ะ
ย่าว่าสิไปซื้อสันไทยให้เพิ่นวัดสันไทยวัดหยังก็สิได้มามุงหลังคาก็ได้ก่ออิฐก่อหยังคันขัดเทินก็พอได้ไปซื้อปูนมา
ค่ะ
ปูนทั้งหมดนี่คิดว่ายี่สิบกระสอบพุ่นละจังสิพอเพราะว่าสาบทั้งสาบข้างนอกข้างในเนาะมันก็ประมาณยี่สิบกระสอบอีก
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดไปมาไปมามันก็บ่บ่แม่นหมดน้อยเด้อกุฏิหลังนึงก็ได้
ค่ะ ของมันแพงค่ะย่าเดี๋ยวนี้เนาะ
อืมของก็แพงเหล็ก
ของมีแต่แนวแพงๆ
เหล็กก็ต้องเอามาเติมอีกได้เหล็กไอ้มาต่อเถิบไอ้หม้องอันห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำกับตัวไอ้กุฏิเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นให้ติดกับไอ้อันนี้เลยต่อกันก็ต้องไปเอาเหล็กมามาต่อหม้องอันนี่หม้องหม้องต่อเถิบเพิ่นน่ะก็ค่อยเป็นค่อยไปนั่นล่ะก็พยายามสิมันเพียรให้มันได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เลขใหญ่งวดนี้ยามมากคือกันนะมากแล้วมากแข้ง คันว่านี่ก็สิไปหาลอตเตอรี่แนว
ค่ะ
หามันได้อันมักไอ้งามมักไอ้แปดหนึ่งนะแปดหนึ่งสองสามมากหนักแม่เที่ยวแต่ตัวนี้อยู่บ่เศร้า
อันแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยของย่านี่มีตัวใหม่มาอีกเพิ่มเติมแม่นบ่ค่ะ
ก็ก็ต้มไม้ก็ก็มีมีแค่อันแปดแปดหนึ่งกับสองสามแค่นี้เพราะว่ายามฝันเกี่ยวคือตอนนั้นเห็นบ่ที่ว่าจักรยานซอไอ้จักรยานสองล้อมันเป็นเลขแปดแต่กล้วยสามหวีมันก็แปดสามอยู่
อืม อ๋อเดี๋ยว ค่ะ ค่ะ
มันก็แปดสามคือเก่า
ค่ะ เดี๋ยวเอา เอาจั่งซี้ เดี๋ยวทางช่องแหม่มพาโชคมื้ออื่นจะไปตามโค้งสุดท้ายฝากเอฟ
จ้า
ซี ก็แล้วกันนำย่าเนาะค่ะ
จ้า แม่น
ค่ะ
จ้าให้ เอฟ ซี เขาหูจักเขาหมดเขาได้ซื้อนำเขาได้มาซื้อเขาได้มาสร้างมาซอยกัน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็โอ้ยมันหกหลายพวกเขาเจ้ามาวันตามหลักมาวันศีลนี่ต้องมาพัฒนาซอยกันแต่ว่าเขาเจ้ามาบ่ได้พัฒนามันก็โหโอ้
ค่ะ ค่ะ
มีแต่เฒ่าสองเฒ่าก็เมื่อย
<laughs>
จ้าเอาส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวให้ย่าพักผ่อนจะข้าวก่อนเมื่อยเมื่อยได้มื้อนี้เป็นหยังจังเมื่อย
ค่ะ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวทวน ทวนตัวเลขก่อนค่ะย่าเนาะ เลขสามตัวมีสี่สี่เจ็ด
จ้า
มีสี่เจ็ดศูนย์ มีสามแปดหนึ่ง เน้นไปที่สี่เจ็ดศูนย์กับสามแปดหนึ่งเนาะค่ะ
จ้า
ส่วนสองตัวมีตัวเด่นหันมีสี่สี่ มีสามหนึ่ง มีเจ็ดหนึ่ง เน้นตัวเน้นสุดๆก็คือสามหนึ่งหนึ่งสามเนาะค่ะ
จ้า
ส่วนตัวรองมีเก้าห้า มีหนึ่งแปด มีแปดสาม มีเจ็ดสี่ค่ะ แม่นบ่คะยา
แม่น
ค่ะ เอากะ ขอบคุณย่าหลายๆค่ะ ที่ให้แนวทางฝาก เอฟ ซี มื้อนี้เนาะค่ะ อวยพรให้ เอฟ ซี เนี่ยค่ะย่า
จ้าก็ขอให้อวยพรสองมื้อที่สองมื้อที่ผ่านมาบ่แม่นเมื่อวานเมื่อวานผู้ใดที่โทรมาเอาก็ได้หมดทุกคนนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ก็ขอให้โชคดีที่ว่าเสียไปสองมื้อตั้งไอ้อาทิตย์ที่แล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ขอให้มันได้กลับคืนพอได้มีทุนคุณทรัพย์ต่อสู้ไปภาคหน้า
ค่ะ
ยาก็ขออวยพรอำนวยอวยชัยให้ประสบแต่โชคดีจ้าเอาส่ำนี้ล่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ สาธุ สาธุ ขอบคุณค่ะย่า
จ้า จ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าสาธุจ้า
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของย่านาคีเนาะมื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาหกห้าค่ะ ซึ่งแนวทางตัวเลข ฮานอยมื้อนี้สามตัวมีสี่สี่เจ็ด สี่เจ็ดศูนย์ สามแปดหนึ่งค่ะ ย่าเน้นไปที่สี่เจ็ดศูนย์กับสามแปดหนึ่งค่ะพี่น้องคะส่วนสองโตมีสี่สี่มีสามหนึ่งมีเจ็ดศูนย์ ย่าเน้นไปสี่สี่กับสามหนึ่งกับเจ็ดศูนย์ค่ะส่วนโตเน้นที่สุดเพิ่นว่าสามหนึ่งว่าสันพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะส่วนตัวรองมีเก้าห้ามีหนึ่งแปดมีแปดสามมีเจ็ดสี่ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะสำหรับแนวทางตัวเลข ฮานอยของย่านาคีมือนี วันที่ยี่สิบแปดสิงหาหกห้าเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดคัดกับพานเนาะค่ะทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเสนอแนวทางเท่านั้นพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะแนวทางตัวเลขกับเขาใดหลุดใดเด้อพี่น้องค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังใจสติดีๆก่อนจะลงทุนทุกครั้งการลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องกับ เอฟ ซี ท่านใดลงทุนมือแรง ฮานอยทางช่องก็ขออวยพรให้ เข้าสองโตสามโตซื้อน้อยใดก็ให้แตกเด้อพี่น้องค่ะคลิปนี้ทางช่องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ